กระจับเมืองเหน่อนะครับเช้านี้มาเก็บนะครับออเดอร์ต้นกระจับทั้งหมด สามสิบห้า ต้นนะครับ ส่ง สอง จังหวัดตามนี้เลยนะครับ ต้นพันธุ์ที่เราจำหน่ายเหมือนเดิมนะครับ ไซส์เท่าๆฝ่ามือแบบนี้นะครับ ใบสวยๆนะครับ แล้วก็เอกลักษณ์ของต้นกระจับที่เราเห็นดูชัดๆเนี่ย ขอบใบเห็นไหมมันเป็นรูปคล้ายๆใบเลื่อยนะครับ เอามือสัมผัสได้นะครับ มันนิ่มมากนะครับ นิ่มมาก แล้วก็ด้านหลังลำต้นก้านจะพองน้ำแบบนี้นะครับคล้ายผักป่อง แล้วก็ในส่วนของรากฝอยจะมีความคล้ายคลึงกับต้นสาหร่ายนะครับ คล้ายคลึงกับต้นสาหร่ายเป็นอย่างมากนะครับ แล้วก็ต้นกระจับนะครับ ขยายพันธุ์โดยวิธีแตกไหลหรือว่าที่ใครหลายๆคนเรียกว่าแตกหน่อนะครับ ออกจากบริเวณลำต้นตามรูปนี้เลยนะครับ ต้นกระจับเราสามารถปลูกได้ทุกระดับน้ำนะครับ ไม่ว่าจะเป็นน้ำตื้นที่อยู่ในคูก็ปลูกได้นะครับ หรือว่าจะเป็นน้ำลึกนะครับ น้ำลึกก็คือสระนี้นะครับ ลึก ห้า เมตรนะครับ ปลูกต้นกระจับได้เหมือนกันนะครับ เห็นไหมเราปลูกให้ดูแล้วนะครับ ทำได้จริง แล้วก็หากใครต้องการต้นพันธุ์กระจับเขาควายไปปลูกนะครับ เราปักตะกร้าไว้ที่ใต้คลิปแล้วนะครับ สามารถกดสั่งซื้อได้เลยนะครับ